โว้ต่อไปพูดถึงมะม่วงเหรอ
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะเอ
เฮ้ย กู streamer worldwide แล้วนะน้องมึงดูดิ
ธงเยอรมันชื่ออยู่จันทบุรี ตัวเชี่ยไรนี่ลุง โดครั้งแรกค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายสติชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาสติชคืนมา หมีโคอาล่าเขมร ไม่ลงทุน
ให้พ่อมึงแต่งนะถ้าขนาดนี้ไม่ลงทุนนะ
เปิดมาเจอฮีอะไรเนี่ย
กูไม่กล้ามองหน้าตัวเองน้อง <laughs> กูไม่กล้ามองหน้าตัวเอง
วันนี้แม่ถามว่าลูกเจออะไรมาบ้าง ตอนนี้ไม่รู้จะตอบว่าไงดีเฮ้อเหนื่อยใจจัง เป็นไรเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เครียดอะไรครับ ไม่ได้เครียดอะไรนะครับ
ไม่ลงทุน
ให้พ่อมึงแต่งเถอะ
สกปรก
มึงสาดตายแล้วมั้งไอสัตว์อาบน้ำปีละครั้งไอ้ควาย
แต่งสติสได้สตุตการ์ด
ไม่ใช่ <laughs> สตุตการ์ดพ่อมึงเถอะ
อวตารอินเดีย
มึงอวตารอินเดียไอ้เหี้ยมึงอวตารมุมไบไอ้สัตว์มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
หมาวัดทายาม่วง
มึง
อย่าเข้ามากูนะ มีอันกุลละอ่าน
<laughs>
ยมทูต
กูจะรั่วเมียนกุลาน
โดเรมอนแอฟริกา
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละไอสัตว์โดเรมอนแอฟริกามึงนั่นแหละกูอ่านดูจอทีไรกูจะรั่วทุกทีเลยไอสัตว์ เข้ามานะกูมีไม้กางเขน
ปัญญาอ่อน YouTube ให้แดงแน่ไลฟ์นี้
ทำไมอ่ะ
ลุงล่อวาดรูปฮีสใหญ่เลย ขาดแค่เม็ดก็ใช่ละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขาดเม็ดแต่
น้อง น้องน้องกูไม่ได้วาดหีบนปากอีเหี้ยครับ
ลุงสติชติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
ใครอยากดูเกมหินกดไลค์มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะตามิโทรมาแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะฮะ
จริงหรอว่าตัวไรเนี่ย
จริง จริงจริง จริงตามิโทรมาแป๊บนึงแป๊บนึงตามิโทรมาน้องฮัลโหลฮัลโหล
โดเรมอนหื่น วันนี้
ไม่ลูกไม่อยากได้คันนั้นลูกอยากได้รถตัว R 2 ตัวตัว
โดราเอมอนสี่เหลี่ยมจมูก
R 2 ตัวป๊าป๊าไอ้รถตัว R 2ตัวที่จองไว้อะ
วันนี้ค่ะ
R 2ตัว R 2ตัวติดกันน่ะไม่เอาตัว
คอสติด
GT ไม่เอาจะอยากได้เออยากได้ R 2ตัวอ๋อ R 2ตัวมันคือโรซาเล้งเหรอ นั่นแหละนั่นแหละไม่ซื้อสดเลยซื้อสด
หมายสี่เหลี่ยมซิมสันตก happy birthday ครับลุง
อ้าว มันเกิดกู
ไม่อยากฟังแล้วไปไกลๆหน่อย สตีชหรือสมิธ
มึงไงสมิธน้องมึงนั่นแหละครับน้องไม่ใช่ birthday กูน้องไม่ใช่วันเกิดกูไอ้สัตว์ไม่ใช่วันเกิดกูอีกตั้งนานอีกตั้งหลายเดือนมึงเฮ็ดดูดีใครไม่ใช่วันเกิดกูครับไม่ต้อง birthday ครับดูไหมเกมหินเนี่ยกูยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอ่ะห้ามพวกมึงอ่ะเหมือนกูห้ามไปแล้วเหมือนกูยิ่งยุอ่ะเวลาทำอะไรก็ตามบอกไอ้อย่าอย่างนี้นะมึงทำทันทีครับ
ผีตาโขน เนตจากบัตรวิสดอม20 ล้าน happy birthday น้องอุ้งหน่อยครับ
คือกูไม่ birthday หรอกมึงโดจากบัตรวิดดอน20 ล้านมึงโด20
นี้แหละ ใช่เลย
เฮ้ย
โดเรมอนติดยาที่ผมตามหา
โดเรมอนติดยาย
แต่งสติชได้ปิรันย่า ลุงเอขา
เกมเนี้ยขา
ช่วยยื่นหน้ามาใกล้ๆหนูหน่อยสิสุดหล่อ แม่มตัวไหลนี้
มึงอะตัวไหนนี่
ลุงเอครับแถวกรุงเทพตรงไหนงานดีเบอร์ตองราคาเท่าไหร่
ครับ โอ้ลุงเอไม่เคยไปครับแถวรัชดาครับโอ้โหเอาแล้วน้องไอสัตว์ฝนตกแล้วครับทุกคนตอนนี้เกมกำลังเข้มข้นนะครับ
ลุงเครียดอะไรหรือเปล่าครับ เข้าใจว่ามาหลอดนี้แรงแต่ไม่คิดว่าลุงจะถึงขั้นนี้
เข้าใจว่าล็อตนี้แรงนะครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วฝนกำลังตกนะครับตอนนี้ดูว่าแบคทีเรียกำลังยกพวกจากซ้ายไปขวานะครับ
เมขอแชร์ลงกลุ่มสัตว์หายาก
น้องกูไม่ใช่สัตว์หายากมึงไปแชร์ไปทำเหี้ยอะไรลงกลุ่มสัตว์หายาก
จีบีสบีบถูดบูสดีจริงไหมครับ
จริงครับ
อยากเห็นลุงบีบถูดไปด้วยดูดจีบีสไปด้วยแสดงความรักสปอน
ทำเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไหวปะเนี่ย
กูเริ่มไม่ไหวแล้วกูไม่กล้ามองตัวเองเหมือนกันน้อง
สตีชรอขูดหินปูน
แล้วอีกแล้วคนดูเป็นหมื่นอีกแล้วเกมเหี้ยอย่างงี้คนดูขึ้นไปเป็นหมื่นอีกแล้วมึงหนุกอะไรกันวะน้องถูกเหี้ยอะไรเนี่ยมึงหนุกอะไรกันเนี่ยเดือดเหี้ยอะไรเนี่ยมานั่งดูขี้ตะไคร่ก่อหินกันหลอนมึงหลอนนะน้องเอาแล้วครับตอนนี้นะครับหินกำลังเดินหน้านะครับตอนนี้ที่เห็นไกลๆนั้นนะครับเป็นต้นไม้กำลังโดนลมนะครับคนดูมึงขึ้นได้ไงเนี่ยน้องมึงดูเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงมานั่งดูกูเล่นเกมก้อนหินน้องชิบหายแล้วประเทศไทยกูไอสัตว์พอเล่นเกมจริงๆจังมีเนื้อเรื่องคนไม่ดูมึงแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องมาดูในสัตว์เกมโคตรเดือดไอ้เหี้ย
ลุงอวยอะไรครับไอเหี้ยอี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 
Game of the Year เลยน้องเดี๋ยวนะกูอายคนน้องมึงไม่ต้องพูดว่าคมเดือดเถอะกูอายคน
กวานชอบรี่ แต่ง
กูเล่นเกมนี้มึงมาบอกว่าเดือดคมมีเหี้ยเดือดจัดอุ้ยมันจัดอุ้ยสัตว์คนดูขึ้นจัดเอาเลยไอสัตว์เอาแล้วไม่มีเหี้ยอะไรดูกันแล้วประเทศไทยเอาแล้วน้องมึงเอาดีๆดิมาดูอะไรกันเนี่ยเอาแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนนะครับเกมกำลังเข้าไคลแม็กนะครับน้องมึงมาดูอะไรกันเฮ้ยอุ้ยมาจากกัมพูชาด้วยเฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นกัมพูชาไอสัตว์กูเล่นเกมนี้ตึงไปถึงคนกัมพูชาแล้วน้องเอาแล้วนะฮะลุ้นนะครับว่าแบคทีเรียจะยกพวกตีกับมดหรือไม่นะครับตอนนี้แล้วเรากำลังเห็นไส้เดือนดินนะครับเอาแล้วครับคาดว่าใบไม้กำลังขยับนกบินผ่านครับท่านผู้ชมนกบินผ่าน2 ตัวเอาแล้วครับนก2ตัวนี้มันจะผสมพันธุ์กันหรือไม่ดูท่านสิแม่สาวน้อย
เครื่องหมายทางตายสุขภาพ ที่ สี่เหลี่ยมแฮปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออเก้า ลุงเอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทย แต่งสติ ลุงเป็นชา อันนี้สติช collab กับสควิดเกมหรอครับ
เอาแล้วเกมกำลังตึงนะครับน้องนกบินไล่กันนะครับอุ้ย3ตัวแล้วเอาแล้วครับเจอนกสวิงกิ้งแน่นะครับวันนี้ตอนนี้เตรียมตัวดูนกสวิงกันนะครับเอาละฮะเกมนี้กำลังมันนะครับมึงมาดูอะไรกันนี่เฮียเกมหินไอสัตว์พอกูเล่นเกมตึงๆใช้เนื้อเรื่องมึงไม่ดูพวกมึงต้องว่างจริงๆนะแบบมานั่งดูแล้วคมคมคมเหงาอ่ะพวกมึงรู้ตัวว่าเหมือนมึงเหวอแล้วว่ะดูกูเยอะจนมึงเหวอแล้วว่ะน้องอุ้ยจีนก็มาน้องเฮ้ยบราซิลเฮ้ยบราซิลฮัลโหลบราซิล
เขมร มายาป้า ไอสัตว์บีบดูดอ้อยที่ลุงเอง สติชภาพอะไร ลุงเอคลิปกาแล็กซี่กับซัมซุงหมายสี่เหลี่ยมมัน อยู่เหรออยู่ดิสนีย์ได้ฟังที่เลส
ฮัลโหลอีแกลาเกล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 เตเอลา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 
วานโดเรมอนครับ แต่งโกยูได้กงเต็ก
ลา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  เอลา
ลุงเอค่ะ หัวหนูไม่ยอม
อีสัตว์โคตรสนุกเหี้ยอะไรกูนั่งมากูยังไม่ได้เจอเหี้ยอะไรเลยหินกูหมุนกองจอวนไปวนมามึงน้องสนุกเอาแล้วครับตอนนี้นะครับ 17,000 คนมานั่งดูเกมหินกำลังตึงนะครับตอนนี้กำลังปราบบอสฝนเอาแล้วนะครับก้อนหินกำลังเจอบอสฝนดูว่าจะทนแรงเสียดทานได้เท่าไหร่นะครับ
ถูกครับ
ครับเอาแล้วครับตอนนี้กำลังเดือดนะครับตอนนี้หมุนกล้องไปนะฮะดูหมัดดูเดือดจัดสนุกจัดโอ้โหเดือดเอาแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดือดนะครับตอนนี้ฝนกำลังเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วนะครับฝน up level แล้วนะครับจากเม็ดเล็กๆตอนนี้กลายเป็นเม็ดใหญ่เท่าเม็ดแตกแล้วนะครับเฮ้ยหวัดดีญี่ปุ่นเฮ้ยหวัดดี FC อเมริกาด้วย ไอสัตว์กูไปถึงอเมริกาแล้วน้องเฮ้ยลุงเอต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนเฮ้ยนกบินผ่านนกบินผ่าน เฮ้ยนกอินทรีกูคือนกอินทรี เอาละครับตอนนี้กำลังเดือดนะครับนกกำลังบินไล่ล่ากันนะครับอุ้ยตอนนี้ตอนแรกเป็นคู่นะครับตอนนี้อาจจะเป็น threesome แล้วนะครับประเทศไทยมาถึงจุดนี้แล้วนะครับที่มานั่งดูก้อนหินนะครับ
ตามหาน้องมินครับ
น้องมิ้นอยู่ในหินนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับน้องมิ้นอยู่ในนี้หรือไม่นะครับมิ้นหัวมึงก็ตามมีมิ้น
เรื่องของมึง
อ้าวอีมิ้นบอกเรื่องของมึงน้องทำไงอ่ะไม่เล่น
สติชที่อะไรผมนึกว่ามุดสั่งแงว
มึง
โดนี้พอจะทำให้ลุงไปนั่งอยู่มุมห้องเงียบๆ1 นาทีได้ไหมคะหนูเศร้ามากค่ะอยากอยู่คนเดียว ผัดกระเพราควรใส่ถั่วฝักยาวไหม
เฮ้ยเฮ้ยแดดออกเฮ้ยแดดออกเฮ้ยมีอย่างน้อยมีเพลงให้เราฟังด้วยน้องเพลงบันว่ะ
แต่งสตีชได้
สัตว์เพลงมันจัด โอ้โหเพลงในเกมก็มันเฮีย
นั่นแหละไอ
แม่ง Game of the Year แม่ง Game of the Year เพลงมันเฮ้ยน้องใบไม้เฮ้ยใบไม้ขยับสีน้องใบไม้ขยับสีน้อง
ลุงเอเต้นธรณีกันแสงหนึ่งเพลงครับ
ดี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 
ก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะหรอกครับผมทำงานเป็นวิศวะที่นาซา
ดีดี ดีดีดี ดี
ไปหมดแล้วการ์ตูนวัยเด็กกูลุงเอคะลุงเอเคยเอาไส้เดือนวัยใสของลุงพันคอตัวเองไหมคะ
มึงเรียกของกูไส้เดือนวัยใสอีสัตว์
ลุงเออย่าอ่านชื่อผมมานะครับ
อ๋อ
นั้นไงวันก่อนพ่อมุงก็ตุยอ่านรอบนี้แม่มุงตุยไปอีกคน
ก้อนหินได้นะครับ
พลังงานครับมันอะไรมี68สีติ๊ก
มันไม่มีหรอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยมันคือสีมาสเตอร์อูด
ถูกผิดอีกกู
คนสร้างเกมนี้พนันกับกรูไหมว่าคนสร้างเป็นแฟนคลับลุงเอกรูและอยากเห็นหน้าคนสร้างมากเลย
คุณจ้าเป็นแฟนคลับลุงเอเหรอ
เรื่องนี้พ่อมิตรแม่นุชตาชัยยายถนอมรู้ยัง
บางคนแบบเฮ้ยแม่งวันนี้ซึมเศร้าไอ้สัตว์ดูลุงเอหน่อยดิแล้วมึงคิดดูเขาเข้ามาปุ๊บเจอกูนั่งมองหินนะอย่างเงี้ย ตอนนี้ซื้อเชือกแล้วเฮ้ยพายุไอ้เหี้ยพายุเข้าไอ้เหี้ย พายุเข้าไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนานเจอพายุแล้วน้องน้องพายุเข้าแล้วพายุเข้าอุ้ยหิมะตกไอ้เหี้ยหิมะเอาแล้วบอสหิมะน้อง
ลุงเอปรับภาพลงหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ฉาก teamfight frame rate มันตกครับมีผลอย่างมากกับจังหวะทำเกม
ไหนว่า teamfight frame rate ตกน้องมึง fight กันกี่โมงเนี่ยไอสัตว์ teamfight เนี่ยหรือว่ามันเห็นแบคทีเรีย fight กันจริงๆวะ
แล้วเป็นคู่อะไรละอยากให้แต่งอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้อง
รูตูดลุงดำมืดหรือติดน็อตครับ
ติดน็อตพ่อมึงเถอะคนเฮียอะไรแม่งถามรูดักติดน็อตหรือเปล่าไม่ลุงเอเจ้า
พาคนดูมาหนึ่ง
5090 มาทุกคนว่าไหวไหมเล่นเกมเนี้ยปรับสุดอะเวลา team fight อะลุงเอจะบอกพี่เปาอยู่เนี่ยเอามาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเอาละครับตอนนี้หิมะกำลังตกหนักนะครับวันก่อนยังมีม้ามีอะไรแวบๆไปเห็นวันนี้ไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับ
HDD ย้อนหลัง อันนี้
A few moments later.
เฮ้ย
ตังรู้ไป
ไอ้เหี้ยเดือดจัดน้ำในคลองแม่งแข็งไอ้เหี้ยน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วว่ะไอ้เหี้ยถ่ายรูปไว้ก่อนน้องไปนึงกูถ่ายรูปไว้ก่อน
เขาบอกกันว่าแว่นข้างๆลุงเอใครใส่แล้วจะโดนปลานินยาเมาเข้าสิงแล้วเต้นเพลงชุดชะชุชะชะชุ
โต๊ะกูเหยียบขอบโต๊ะเนี่ย
ว้าวพ่อลุงรู้ยัง
เดี๋ยวกูบอกโทรบอกตามิดไหมน้องแค่เหยียบโต๊ะกูต้องโทรบอกพ่อกูด้วยเหรอเฮ้ยพระจันทร์ขึ้นน้อง จะแปลงร่างเป็นหมาป่าไหมตอนนี้เราเข้าสู่โหมดหิมะแล้วนะครับ
แว่นจัด เรื่องของมึง
เฮ้ยมึงเฮ้ยเหี้ยอะไรกันนักหนาน้อง มึงตื่นเต้นอะไรกันวะ
กุชลาอนาคตของชาติหมื่นกว่าคนนั่งดูคนแก่ทาหน้านั่งจินตนาการกับหินหนึ่งก้อน
ราชาเกมหินน้องมึงช่วยพิมพ์หน่อยเอราชาเกมหินไอสัตว์กายหงิดก็สู้กูไม่ได้เกมเนี้ย
คมจัด
คมเฮียอะไรน้องมึงคมกับอะไรวะมึง แล้วเวลามึงแปลกนี่ชอบไอ้กูจังเลยเล่นเกมแบบไม่ต้องใช้สมองอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเล่นเกมเก่งมากครับลุงสนุกมาก
นั่นนะ สนุกมากเลยสัตว์เก่งมากกูถอดเมาส์ทิ้งไปอ่ะกูยังเก่งอ่ะเกมเนี้ยเอ้ยสวัสดี FC เมกาด้วยครับไอสัตว์กูเก่งจนขนาดเมกามาแล้วน้องนี่ธงเมกามานี่
ไม่ลงกู Hello I am Lilo I from Hawaii
เฮ้ยฮะ
I มาต้องมหาชา I ขอไข่ออ่าง300 True เพื่อเดินทาง
น้องมึงอยู่ฮาวายมึงขอ300ทูมึงทำได้ไงเกมนี้ยากมากๆเลยนะครับ
โดต่อไปพูดถึงมะม่วงมึงเชื่อกูดิเอเชื่อดิเชื่อยังเชื่อปะ
จริงเหรอ ดูต่อไปพูดถึงมะม่วงเหรอ
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะเอ
เฮ้ย
ลุงเอครับเกมเดือดจัดหัวใจผมจะวาย
หรือว่าเขาชอบเกมเดือดเหรอน้องหัวใจจะวายเลยเหรอนั่งดูหินเนี่ยนะอุ้ยสัตว์บราซิลก็มาน้องอุ้ย LGBTQ ด้วยสวัสดีครับ
ลุงเอครับคืนเตาหมูกระทะด้วยนะครับ
ครับ น้อง
อย่าบิดผมเลยครับลุง
น้อง มึงมาทวงเตาหมูกระทะไอสัตว์กูเป็นนานาชาติแล้วน้อง
ลุงเอแต่งเยอะๆหน้าแบบนี้อย่าลืมใช้ SOFTYMO Speedy Cleansing Oil ล้างเมคอัพและสิ่งสกปรกออกอย่างรวดเร็ว
น้อง มึงโฆษณานะ
จะด่าทำเพื่อ
อ้าว อุ้ยน้องแฟนคลับกูนานาชาติจัดตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วน้องเกาหลีใต้ก็มาน้องมาดูอยู่
ผมเพิ่งขึ้นปีหนึ่งเสียค่าบทเรียนชีวิตไปหมื่นกว่าบาทผ่านมาจะ 1 เดือนแล้วแต่ยังจมอยู่ครับ
ขอไม่น้อง ขอ donate ดูอินเตอร์หน่อยขอ donate ดูอินเตอร์หน่อยกูสตรีมเมอร์นานาชาติแล้วน้องเอาดีๆมึงเอา donate ให้มันอินเตอร์หน่อยฮัลโหลฮัลโหล
ต้า ใครว่าลุงเอเหลี่ยม
กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวดูว่าเขาฟังภาษาอังกฤษออกไหมน้องฮัลโหล
มาตั้ง
everyone พี่จะกดไลค์
บอกพี่เดียให้ทอดไก่เร็วๆหน่อยครับรำจัดมัวแต่ชิม
พี่เดีย eat fried chicken เร็วๆผัดฟาดฮัลโหล my friend ฮัลโหล eat แป๊ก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  ไล่กึบกึบไอ
เกมอะไรครับลุงเดือดจัดนั่งดูตะไคร้ตีกัน
น้องเป็นชื่อเกม Stone Simulator น้องมันต้องใช้ skill play ระดับหนึ่งนะครับ
ลุงเอสักหรอครับเห็นถมเหลืองที่ฟัน
ให้พ่อมึงทำเถอะทมเหลืองมึงบอกเฮ้ยพูดภาษาอังกฤษกูเป็นสตรีมเมอร์ international แล้วน้องภาษาจีนก็มาเนี่ยอุ้ย from เอนโทนี่ แอนโทนี่ดูกูเหรอเฮ้ยฮาแลนด์ก็มาน้อง
เกมอะไรวะเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลยเป็นงง
เนี่ยมึงเข้าไม่ถึงเนี่ยมึงเข้าไม่ถึงเนี่ย
รางชื่อน้ำฝนหน่อยค่ะ
น้ำฝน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 
เมื่อวานกูก็ดูหินทไวเกมนี้ยังจะหรอ
น้ำฝนจ้า น้ำฝน น้ำฝน น้ำฝน
ลุงเอมาผสมพันธุ์กันเถอะช่วงนี้ฝนตกถึงเวลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจอึ่งโสเพณี
หมูโซพินี
เหมาะสมตุดตุดสบายสบายปากพูดไปมือหนึ่งควงเมาส์มือหนึ่งนับยอด1 บาทในอาชีพทำเงินปี 2025
ไม่น้องทำไมมันมากันหลายชาติจังเลยอ่ะเปดาปริเกตาแปลว่าอะไรวะ
สติทอินเดีย
เอ้ยหรือว่ากูแต่งเป็นเหมือนสตรีทอินเดียวะเลยนะเรียกแขกนานาชาติได้มึงดูดิมีทุกประเทศแล้วว่ะตอนนี้กู worldwide นะ
ผมไม่เชื่อ
เรื่องของมึงแต่มึงดูหลักฐานเนี่ยกูสตรีมเมอร์ worldwide แล้วนะน้องมึงดูดิไอ้ที่มาจากไหนตอนไหนเนี่ยรัสเซียก็มีนะน้องตอนนี้มันต้องภาษาอังกฤษแล้วมันต้อง
ลุงเอคะคอมดีต้อง
worldwide แล้วว่ะ
ผมไม่เชื่อ
เรื่องของมึงแล้วกันมึงดูหน่อยนะกี่ประเทศมาเนี่ย
เลิกชักแล้วพักก่อนนะเตง
เพลงไทยไม่ได้แล้วครับน้อง
แล้วเรามาเยเยเยด้วยกันไหม
เพลงไทยไม่ได้นะครับน้องขอแบบอินเตอร์หน่อยนะครับลุงยังไม่อยากพูดภาษาไทยเยอะตอนนี้นะครับ
สปอน TOA หน้าเข้ามึงนะทามางทุกวัน
TOA เข้าได้แล้ว TOA นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะขาย GB เป็นภาษาอังกฤษนะครับ it did it ชีบิ it เงี้ย
นักวิจัยชี้ในรายการแต่อย่างใด
จีบีวันอึกอึกวันอึกวันอึก
เสียใจสุดๆเลยว่าแฮ
this one
อย่าได้ไม่เล่นเกม AI ซัส
อึกอึก ไอ้ยาว
สายตาของลุงมันสวยงามมากทำยังไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมให้มันเป็นสายทองแดง
ยา ว ดีดีดา อัปตักอีเดอแวนตาอีเดอแวนวงกลมโดเรมอนแล้วกันกลมๆโดเรมอนแกนฟาเตอร์ข้าดัมมี่ใหญ่นุช
โคตร อยาก ขอประทานโดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏปารีสแซงแชกแมงครับ
อุ้ยทำไมมึงพูดไทยได้อ่ะเฮ้ยคนดูกูมาจากราชภัฏปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วน้องเฮ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยน
แต่งสติ
donate เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าโอ้แต่เขารู้อยู่น่าจะเป็นลิงก์ donate
Hello ลุง I am Tommy I love you มากเมกหน้าไอเหมาที่เหี่ยวพัทยาไอเขอ300ทูเพื่อตีกาหลีหน่อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องเขาจะขอ300ทูไปทิคารี่แล้วเนี่ย
ลุงเอคะอวยพรวันเกิดหมาหนูให้น้อยค่ะชื่อน้องอังปังอายุ3
ครับ
ขวบ ลุงเอครับผมมีคำถามเชิงซีเรียสเชิงสะท้อนสังคมมาถามครับลุงว่าสติชชักว้าวยังไงครับ ลุงอยากรู้ Hello I am from England now I am in London I would like 300 True Money come back to Thailand
อังปัง เฮ้ย เฮ้ย น้อง ทำไมเขารู้จัก300ทูด้วยวะอังกฤษอ่ะ
มิดนูตนอมชัย AIA หัวควย
เฮ้ยเขาเริ่มซึมซับพวกมึงแล้วฝรั่งเริ่มมินุษไทยถนอมแล้วลุงครับช่วยไปเต้นต้อนรับชาวต่างชาติหน่อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงกูต้องเต้นแบบจัสตินบีเบอร์ว่ะเนาะ
มิลาน แอนเต
I say the baby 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 now I say the baby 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 อ้าวสิกัน
สวัสดีครับผมจะโดเนทให้ 1,000 บาทแต่ต้องเป็นของรับให้ผมนะเคิร์ฟ
baby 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 อ้าว Girl, this is my mind, my
เจ๋งเบียเฮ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 ยังไม่หมดเฮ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 ไอเอ๋ย
ยังมีอีกนะครับ อันนี้จะเป็นบูโน่มานะครับ3-4บูโน่มาต้องเล่นเปียโน
แอนยองฮาซิลอีอองกา
It's a bird, it's a it's a night with you.
สวัสดีครับผ่องไต้ผ่องไต้
It's a bird, it's a ปิดก่อน
ไอหนาฮี Hello I am from Sweden I love you so much you are my idol I want to go Thailand โอนมา300ทูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย น้องน้องน้องทำไมสวีเอ้ยทำไมสวีเดนมันพูดไทยชัดช่างหลังวะ
ธงเยอรมันชื่ออยู่จันทบุรี
อย่าให้รู้นะใครแม่ง donate ไอ้แชทธงเยอรมันชื่ออยู่จันทบุรีไอ้สัตว์
ลาต้าโรมาติเนตทาคารชานัน Hello Uncle I really love your live stream from Poland I want you to live stream every day and want to เลีย
เอ้ย เอ้ย
your penis every day and suck your butt and please like this stream I stat
เลีย your penis คืออะไรวะ อะไร เลีย your penis คืออะไรวะ
Hello Mr.
เฮ้ย
Prita I am Donald Trump President of United States I love Mr.
เฮ้ย
Meat and Madam Nash so much thank you
เฮ้ยมิสเตอร์มิดเขารักพ่อกูเหรอ love Mister มิด
Hello I come from America เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ย
Yellow Teeth
Yellow teeth แปลว่าอะไรอ่ะ
Hola ฉันชื่อหวานเนมาฐานหมาเตบอลถี่ไทย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฐานยากฉวนเอหมาเตบอลเฮงหอ 300ทรู
เฮ้ยเนมาสุพรรณ ไอสัตว์เนมาสุพรรณเหนือจัดเลยน้อง
Hello I am Mohamed Sarah
เฮ้ย
Can you tell me
เฮ้ย
Are you nine
อ้าวทำไมทาร่าถามอย่างนั้นน่ะ
Hello you are ควาย I am he we come a จึกจึก you know R R R I am เสี่ยวปริเออเออ
น้อง I am เสียปี้คืออะไรวะ
เรสไลท์ 10K โชมีด
เพจไลท์ 10K โชมีดเพจไลท์กึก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 
ลุงเอมึงเพนแม่มึงอย่างลุกเขาอีฮา
เฮ้ยน้องเนี่ยมันนอกจากมันเนี่ยฝรั่งมันเริ่มพูดภาษาอีสานได้ด้วยเนี่ย
รายงานสถานการณ์ล่าสุดคนดู 20,000 คนคนไทย 15,000 จีน 2,000 หมา 6 คางคก 7 เปรต 3 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนานาชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาติหมา
สัตว์มาหกคาคกเจ็ดเปลี่ยนสาม
ลุงเอครับ Hello I am from England now I am in London I would like 300 True Money come back to Thailand
เฮ้ย เฮ้ย มัน น้องมันเป็นกันทั้งโลกเหรอไอ้ would like to 300 two เนี่ยเดี๋ยวนะ I from ซีเรีย
ด่าพี่เอครังสี่เหลี่ยมคางคกขึ้นวอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างหมายสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเอเออ่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
I A หัวกล้วยทำไมมันชัดอ่ะทำไมเขาซึมซับวัฒนธรรมพวกมึงไวจังวะเนี่ยซีเรีย I A หัวกล้วยเนี่ยป๋าขาคิดถึงจังนกเอี้ยงที่เขาอาจจะเป็นนกเอี้ยงที่ตัวมึงก็ได้อีปองแปงอีสัตว์มึงต้องพูดอินเตอร์นี่ปองแปงชาวต่างชาติดูกูเยอะอีควายมึงมาด่ากูนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงภาษาอังกฤษว่าอะไรวะอ๋อ
ไม่เชื่อ หรอ ชาติเครื่องหมายสี่
bird ไม่ตรง ดีดี the bird ไม่ ตรง
Hello guy you can come and support they help protect you
นกเอี้ยงไปบอกพ่อ มึง bird ไม่ ตรงกูถาม ว่า
You should vote them IA ช่วยขายของให้ละ
นกเอี้ยงพูดยังไงมึงให้พูดไปว่า bird บ่ตรง
Hello AI come from Nigeria I want to thank you Hello I am from Barcelona I wanna เลีย
เยี่ยม กู เฮ้ย
your rudak very much
I wanna เลีย your แดกคืออะไรวะน้อง I wanna เลีย
ตอนนี้ผมดีใจมากเอที่เสกโลโซ
your ดักคนบาร์เซโลนาจะ want you เลียดักกูเนี่ย
Fuck you
เอา
My friend I'm from Germany.
เฮ้ย เฮ้ย
I saw your clip and it's very popular.
เฮ้ย
I like your stream. จุ๊บจุ๊บ
เอ้ยจุ๊บจุ๊บวะน้องเอ้ยเยอรมันน่ะ
ทีคอยแท็ด
เฮ้ยฝรั่งเริ่มหัดอีคอยแท็ดวะน้องเด้งมา
เนื่องจากเกิด I come from Ohio.
ผิด เฮ้ย
Ohio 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 H H
โอฮะโอไฮโอไฮโอโอไฮโอไฮโอไฮโอโอฮะโอฮะโอโอ
ลังเอครับฟอมมาจากลอนดอนนาเคิร์ฟ FC นาเคิร์ฟวิดวูดไทแทนนอม
โอฮะโอ โอ้ยฮัลโหลเอาไฮโอโอฮะโอฮะโอฮะโอโอไฮโอไฮโอไฮโอว่า
Hello ลังเอ I am กายแก้ว from Korea เอาละครับ เมื่อคนดูอินเตอร์เจอกับคนไลฟ์อินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำพูดอย่างดีฟันอย่างเหลือง Hello ลังเอ
กดไลค์หน่อยน้องจะหมื่นไลค์
you wanna join baby oil party with me?
แล้ว เฮ้ยเบบี้ออยไม่ไปไม่ไปเห็นชื่อแล้วไม่ไปดีกว่า
บอมุนไต
เอาเอาเอา น้องญี่ปุ่นด่ากูพ่องตายน้องเฮ้ยขอบคุณ119 Infinity Duck คืออะไรวะ Infinity Duck แปดเป็ดเห
ลุงเอพูด like below to support look มิดนูด
รอ Infinity ก็แปด Duck ก็เป็ดแปดเป็ดแปดเป็ดเหรอ
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะพูดว่าอะไรวะน้องปัญญาอ่อนปันแบ่งปันแบ่ง give
วันนี้ลุงแต่งสตีสติดบ้านดอนนอนบ้านใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
give
FC from Africa
give พามาซี small ปัญญาอ่อน you อะ
อีคาจาเล่สุดคนแน่
give พามาซี small little little นี่ไงกูก็เป็น give พามา
หิวก๋วยเตี๋ยว
ซี little มึงอะอย่ากูด่าเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
Donate from ปาปัวนิ
give พามาซี little ปัญญาอ่อน
Hello ลุงเอ My name is Stefan Pot.
ครับ
I come from Sweden. I love your channel so much.
เฮ้ย
Your stream is so fun. I ขอเอาควย 56 ยัด your รูดา please.
น้องทำไมมันชัดจังเลยเวลาเรื่องจังไรอะ
ลุงเอมอย่างเดือด
เฮ้ยเกมก็เดือดหรออีเดอร์พุดพูดพุดพูดพุดพูดอีเกมอีเดอร์ story พุดพูดพุดพูดพุดพูดเดือดอะภาษาอังกฤษอะอีเดอร์
แต่ง
everybody อีเดอร์ the game อีเดอร์ hot pot
ผมอยากให้ลุงโกอินเตอร์เดี๋ยวผมพูดแนะนำตัวให้ฝรั่งนะ
อ่ะ
ลุงทำปากหน่อย
อ่ะ
I love you. Can you swinging me please yet to
ดูมันนะ
Hello, I can see Kemsing you.
แคมซิ่งคืออะไรวะ I can see แคมซิ่งแคมซิ่ง
แว่นเก่าก็เหมือนสมองของลุงเองอะครับ
ทำไมอ่ะ
ต่อให้ต้องการมากแค่ไหนก็ไม่มีวันกลับมา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอคุย โตชะนำเด็กจำมกรวบชาเนิกบองเนิกพกเนิกสรกเนิกแน
เอ้ย เอ้ยวันดาวอ่ะจมเน็กจนรงจงแรงจนงจนแกงจนน้องเท่าแน่
แต่งหน้าแบบนี้สีฟ้าแบบนี้ชัดเลย
อือจะอือจะอือจะ I want to go ดื่มน้ำปัสสาวะ 5 minutes
โลลุงป่วย
may I go to the ดื่มน้ำปัสสาวะ
ไม
I may I go the toilet may I go ดื่มน้ำปัสสาวะ 5 นาทีอะไรคิดว่า
่ เอค่ะหนู FC มานานแล้วค่ะสวัสดีลุงเอ ฉันมาจากประเทศอินเดียฉันสามารถพูดภาษาไทยได้3 คำ
เฮ้ย พูดว่า
พ่อมึงตาย
ชัดเลยชัดเลย
Hello A I am Mo Salah You เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลไหม
ใช่ใช่
ไปบอกพ่อมึงนะเอ
เอา
อย่าลืมบอกแม่มึงด้วยนะ อี
แล้วถามกูทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อน อวยพรวันเกิดน้องชื่อเวทหน่อยเคิร์ฟ
Happy Birthday เวทนะครับมีความสุขมากๆ Happy Birthday to you
มัดซี่แม่มุง
น้องเกาหลีด่า ภาษาอีสานมาสิแม่งน้อง
งาน 20,000 Hello we are from Wakanda we would like to invite you to stream in our country we will donate you vanadium
Hello เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทีชาร่ามาน้อง
Hello I am Isak from Sweden I want ทะลวง
เฮ้ย
your รูบง please ลุงเอ
น้องอีซักจะลงอยู่บงกูแล้วน้อง
สนใจล่ามไหมคะเดี๋ยวหนูช่วยแปลจากภาษาหมาให้เป็นภาษาคนให้ค่ะลุง
สนใจค่ะ
อีก
อีพ่อมึงเถอะครับ
อย่าเข้ามาอยู่สุดยอดเลยค่ะ ครูเงาะภูมิใจในตัวเอมากค่ะไลฟ์ที่แล้วอวดรวยรอบนี้หัวข้อโกอินเตอร์อยู่สอบจริงค่ะค่ะ
อยู่ศอกตุรยากิ
Hello ลุงเอ I'm from Wakanda
เฮ้ย
วันนี้ I จะมาพูดภาษาไทยให้ you ฟังอาแฮมอาแฮมอาฮี
น้องน้องน้อง
อาแฮมไอค
น้อูงน้องน้องน้องกัปตันทีชาร่ามึงดูดี
ย พวกเรารู้ความจริงของลุงแล้วนะว่าชื่อจริงๆขอลุงคือนายปรีชาชินวัตรไอควาย อยากได้ล่ามไหมครับเดี๋ยวผมทำหน้าที่ล่ามให้อย่างแรกเมืองใส่ปลอกคอก่อนเลยกูมีโซ่แล้ว
กูทางชาติ อยากได้ครับ เฮ้ย
เพื่อนชวนผมไปแก้ชงเลยจะเอารถมารับไปวัดละคือเอาคนดวงซวย10คนยุในรถผมจะรอดก่อนแก้ชงไหม
เดี๋ยวเราไปครับ hardcore สักนิดหนึ่งนะ
เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะเริ่มเรียกไลค์เพื่อเปลี่ยนหนีแล้วค่ะเริ่มอยู่เห็บไม่ไหวแล้วค่ะ
A few moments later.
ผมเตรียมเงินโดเนทไว้ให้ลุงเอ100,000แต่เอาไปก่อน20ที่เหลือไปเอาที่แม่คุณนะ
เฮ้ย ก็คือว่าไปหากับแม่มึงนะแต่นั่นแหละคอด้วย
เยลุงเอเคยคิดใช้มือพิฆาตทะลวงแล้วนำมาดมเพื่อพิสูจน์กลิ่นไหมครับ
กูทะลวงบ่อยนะเวลากูว่างๆกูก็ทะลวงแล้วมาดม
ลุงสมองแทททอยครับเมื่อกี้ผมไปเซเว่นเจอหมาตัวเมียสายหางให้ผมควรซื้อถุงยางเลยไหมครับ
ครับ เนี่ยจะล่อหมาตัวเมียมันก็เอาเลยไอ้สัตว์คนเหี้ยอะไรขยับตัวให้พวกมึงไม่ได้เลยมึงจะซื้อแต่ถุง
ลุงกล้าหรอ กล้าขนาดนี้เลยหรอ กูพ่อมึงนะ
พ่อกูดูเน็ตไม่เป็นมึงอะพ่อไม่ใช่พ่อกูพ่อกูคือทักอุ้ย พูดว่าอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรกูพูดว่าอะไรพูด
ผมแค่ทำตามความฝันแต่ก็มีแต่คนดูถูกผมท้อมากไม่รู้จะทำอย่างไร
เฮ้ยทำไมอ่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ผมแค่อยากเป็นโอคาเงะ
เงี้ยพ่อมึงไปหาแล้วครับ
ลุงเอครับ ปูม้าครับปูม้า
ปูหมด ปูหมดเหลือแต่ม้า
อ่ะนั่นยอมรับแล้วจับมันเลยครับคุณตำรวจ ขอเสนอคอนเทนต์ทำคลอดวัวแม่ลูกอ่อนรับรองลุงเกิดแน่ค่ะ
ครับ ทำเพื่อเหี้ยอะไรคอนเทนต์ทำคลอดวัวแม่ลูกอ่อนกูไม่ใช่ปศุสัตว์
รับเล่นหนังไหมครับ
รับครับ
เรื่อง Back to the Rubong พอดีอยากได้คนฟันเหลือง
หนังเหี้ยอะไร Back to the Rubong
ยินดีด้วยคุณได้สถิติหันไว 0.1 วินาทีเป็นเกียรติของตามิตรยายนุชมากครับ เคยดูหนังเรื่องเขยบ้านไพร่สะใภ้บ้านพ่องไหมครับ
หมอไปพ่อมึงสร้างเถอะครับเขยบ้านไพ่สะไทยบ้านพ่องอ่ะ
ลุงเอครับผมจะทำหนังอยากให้ลุงมาเป็นพระเอกได้ไหมครับชื่อเรื่องวัวแก่แหย่รูสวัยต้นกล้วย
ครับ เฮ้ยชื่อเรื่อง วัวแก่แย่รูสวัยเฮียอะไรไม่รู้ทำข้อสอบ
นักเครื่องดื่มที่อร่อยต้องจีบีด
ถูกต้อง
อร่อยจนต้องกลับมาซื้ออีก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ให้น้อย ทำไมผมเดินไม่ได้
ตะคิวมั้งไอ้เฮีย
ถูก
วัน
สติชร้องยังไงครับลุงร้องให้ฟังหน่อยขอลั่นลั่น
เอ้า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 เอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าเอ้า
ผมเป็นผู้กำกับหนังลุงช่วยมาแสดงเรื่องเจ้าชายกบกับเตาอบขนมปังได้ไหมครับ
คม คือยังไงอะพระเอกทำไมไอสัตว์เปิดมาเป็นกบแล้วก็นั่งแดกแต่ขนมปังทั้งเรื่องจบอวสานเว
โดราเอมอนซุปฮะ
ได้เว ไมเคิลเบย์
ลุงมะพร้าวกลิ้งหนีต้นลงทะเลครับหน้าลุงเหมือนร้านซ่อมรถสกุลเงินไทยเลยครับ
ร้านซ่อมรถอะไรวะ
อูบาทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคว
ร้านซ่อมรถสกุลเงินไทยนะครับหน้าอุบาทนะครับอุบาทร้านซ่อมรถสกุลเงินไทยหน้าแบบร้านซ่อมรถสกุลเงินไทยอุบาทหน้ามึงนั่นแหละอีเด็กเหี้ยอุบาท
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบแตงเบนเครื่องหมายใบม่วงร่วงโตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบเทาโมรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบนไม่ผ่าน สอนท่าเฮลิคอปเตอร์หน่อยครับแฟนชื่อเบน
ท่าเฮลิคอปเตอร์น้อง
ใครก็ได้ขอคำคมโดนโดนหน่อย
มีด
ฮือตัด ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่ เอาอีกละโดเมื่อกี้ปัญญาอ่อนอีกละ ลุงเอครับผมโดนเกย์ญี่ปุ่นถล่มรูอาริกาโตะตอนนี้มีเศษซูชิติดอยู่ทำยังไงดีครับ
ครับ กูจะรู้ว่าไอสัตว์เกย์ญี่ปุ่น
นี่ค่ะลุงหนูคบกับรุ่นพี่หนูเพิ่งรู้ว่าเขามีลูกติดหนูควรคบต่อได้ไหมคะ
เศษซูชิติดที่อะไรเนี่ยจังไร เฮ้ย ก็ได้นะน้องมันเป็นแค่
เขาชื่อมิตร ยามแรกรักก็ศรัทธายามเลิกราก็สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยตั
ตัดที่อะไรมึงอ่ะ
ดหัวพ่อหัวแม่มึงอะไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ไอเด็กเป็ดมึงตัดมึง
แต่งลุงเอเคยคิดทำคอนเทนต์เปิดรูโบงให้
ครับ
FC 1,000 คนยัดไหมคะ
ทำเฮียอะไรน้องดูพันคนกูตายโหงแต่5 คนแรกแล้ว
ลุงครับผมได้ยินมาว่าลุงจะไปหาผีกับอีพิกนี่เรื่องจริงไหมครับแล้วลุงจะใช้รูโบงของลุงจับผีไหมครับ
ครับ ว่า ถ่ายเสร็จแล้วครับ ให้กดมันพุ่งมึงนะ
โด100ไม่เต้นให้ขอที500ละลุกไปเอี้ย
ผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหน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 ผี
ผมแฟนน้องเจนนะครับตอนนี้น้องเสียแล้วนะครับน้องชอบโดให้ลุงเอมากเลย
ครับ เฮ้ย เฮ้ยน้องเจน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียซิง
เสียใจด้วย
ลุงเอครับรู้จักวงเมทัลลิก้าไหมครับ
รู้จักครับ
ผมอยากทำวงตามเมทัลลิก้าครับชื่อเมทแทดเลยขอให้ลุงมาเป็นมือกีตาร์ครับ
นั่นไงคู่แข่งแมทเทลิก้าวงแมทแทด
ไปเจอสาวมาคนหนึ่งที่แรกนึกว่าติดแกรมที่ไหนได้ติดยาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยามจนก็ย่ำยียามมีก็เล่นยาไอเหี้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกมตรงปก FC ตกใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดถึงพูดเพลินยอดเกินพูดเพราะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโควิดติดโคกระบือ
โอ้
ลุงเอครับแอดมอนรู้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอแบงค์ม่วงเสลดติดคอแบงค์แดงเสียงจะหมดแบงค์เขียวเดียวนะน้องเดี๋ยวร่างกายยังไม่พร้อมวิ่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนะวิ่งเลยวิ่งอีกขอดูเอวิ่งอีก4
คนมันแบบ
ชั่วโมงสนุกจังเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิ่งรับยอด
ไม่ใช่มึงก็เห็นว่ากูไม่เจอที่อยู่เลย
ไม่สบายก็พักครับแต่ถ้าไม่ไหวสมปองลงเย็นพร้อมดูเลเต็มรูปแบบจันทร์ถึงลอยอังคารไปไม่กลับ
<laughs>
ลุงเอครับลุงครับจอยพวงมาลัยอยู่ไหนแล้วล่ะ
มึงก็ขยันเรียกกันลุงเอครับลุงเอครับเนี่ย
เอามาเก็บยอดหน่อยไลฟ์เดียวหายเลยนะ
มึงเรียกจนกูเป็นพ่อมึงแล้วเนี่ย
ลุงเอครับเห็นโดรนไหมครับข้างบนอ่ะ ขึ้นอีกซ้ายมืออ่ะโดเหนหลอก
โดนหลอกค่ะ
ลุงเอครับ
ครับ
นักมวยคนไหนติดรำ
นักมวยคนไหนว่าติดลำ
เฉลยสมรักลำซิ่งเดอร์นางดอเดอเดอนางดอ
สมรักนำซิงเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ใช่มดแดง เคี้ยวกระท่อมเป็นขีดก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้
มึงไปเคี้ยวทำเหี้ยอะไรน้อง
ตบมือรอพ่อเมืองติดเวดดิ้งเหรอ เมื่อวานลุงเอไม่มาหนูเหงามากเลยค่ะไม่มีอะไรเปิดกลบเสียงตอนกับผัวเลยค่ะ
ทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ อีสัตว์พูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึง
ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มนะครับโหดร้ายลุงเอ
เอากูไปเปิด กบเสียงเอากับผัวไอ้เหี้ยก่อน
สรุปคำอวรพรของลุงเดือนพฤษภาคมอาบน้ำ 53,687 ครั้งบอกรัก 34,987 บาทครั้งวันเกิด 46,980 ครั้งครับ
คูณ20เข้าไป
ลุงเอครับถ้าผมจะบอกชอบสาวคนหนึ่งผมควรเริ่มจากจับควยเพื่อส่งซิกไหมครับ
น้องคนเหี้ยหรือมึงไปบอกชอบสาวจะบอกชอบสาว
ลุงเอครับผมติดตามลุงมานานแล้วผมขอเอาแท่งสีดำเกิงเพลิงโลกายัดรูขาวมณีสุดอหังกาหน่อย
อันนี้พลอยหรือเปล่า ใช่ครับ นี่พลอยหรือเปล่า
พี่ตูนวิ่งโครงการ9คนละ9ยังไม่วิ่งขนาดนี้ไม่รู้จะทำไรกด
พลอยหรือเปล่าฮะ ใช่ค่ะ
W วิ่งวนรับยอด
ผมเอนะครับ
เขาขอดูไตซ้ายมาโชว์ท้องหมู3ชั้นทำไมลุง
ผมชอบคุณนะครับคุณพลอยทำไมอ่ะ
พระอะไรลุงเอคะหนูขออมของลุงได้ไหมคะแล้วพักกันลุงอมของหนูค่ะ
ได้ค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะอีสานชั่นแล้วน้อง
ยืนให้ดูหน่อยครับอยากรู้ว่าลุงเบ้ซ้ายหรือขวา
วันวันมึงเล็งแต่หำกูกับดากกูเนี่ยไอสัตว์มีอยู่สองอย่างหำกับดาก
ลุงเอคริงคริง
ฮัลโหล
เสิร์ฟ ลุงเอเคยคิดทำคอนเทนต์เอาเงินคนดูไปตีแกรีจนน้ำหมดตัวไหมคะ
เคยคิดไม่
เอตุงรอรับน้องจากพี่เปา
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยคิดครับไม่เคยคิดไม่เคยไม่เคย
ลุงครับพรุ่งนี้ผมจะได้เสียซิงครั้งแรกรบกวนลุงช่วยอวยพรผมหน่อยครับ